หายใจบ่อิ่ม หายใจยังอีหาน เจอยาตัวนี้มากินยาตัวนี้ก็เลยหายแล้วดีขึ้น กินไม่ขวดหนึ่งดีขึ้นหลายก็เลยหายจนวันนี้กินมาเรื่อยๆ
เหรียญฟ้าสมุนไพรไทยจีนค่ะ วันนี้อยากจะออกคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโรคไตของคุณยายนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าคนหนึ่ง ที่เหรียญฟ้าแนะนำนะคะ ให้ดื่มเกี่ยวกับโรคไต จะทำให้ไตนี้ อาการจะดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นปกติค่ะ คุณยายเขาไปหาหมอมานะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นระยะที่4แล้ว แต่คุณยายไม่อยากฟอกไตค่ะ เหรียญฟ้าเลยแนะนำให้ดื่มน้ำสมุนไพรเนี่ยขวดนี้ค่ะ First Me People Face ค่ะ เอาไปลองดื่มดู นะคะ ปรากฏว่าคุณยายตอนนี้ไม่ต้องฟอกไตแล้วค่ะ อาการทุกอย่างของไตปกติแล้ว ดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้คุณยายเป็นลูกค้าประจำ First Me People Face นะคะ เดือนละ1ขวด เดือนละ1ขวด ตอนนี้ มากกว่า10ขวดแล้วค่ะ
คุณยายไม่สบายเป็นโรคไตขั้นสุดท้ายเลยไปหาหมอ หมอบอกว่าคุณยายต้องฟอกไตนะ ถ้าไม่ฟอกไตคุณยายจะตาย คุณยายไม่ยอมฟอกไต พอกลับมาบ้านคุณยายมารู้จัก คุณเหรียญฟ้า คุณเหรียญฟ้าก็เลยแนะนำให้มาดื่มน้ำสมุนไพรตัวนี้ ดื่มน้ำสมุนไพรตัวนี้คุณยายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ กินได้ขวดเดียว อาการที่บวม เท้าบวม แขนบวม มือบวมของยายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณยายดื่มได้ขวดเดียว คุณยายก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณยายว่าไงกินแล้วเป็นอาการยังไง
การดีขึ้นก็เลยกลับมากินยากินยาเรื่อยๆมา กินยาตัวนี้เรื่อยมาเลย
คนเรานะคะที่เป็นโรคไตมีหลายสาเหตุค่ะ 1. การทานยา มากๆนะคะ มันก็จะไปทำลายไตเหมือนกันนะคะ เลยไปสู่ในการฟอกไต แล้วยังไม่พอเกี่ยวกับอาหารนะคะสำคัญที่สุดเลย ถ้าเราเริ่มทานอาหาร3รสเปรี้ยวหวานเค็มอย่างเงี้ย3รสจัดๆนะคะ โดยเฉพาะรสเค็มนะคะ มันก็จะสะสมในร่างกายไปเรื่อยๆเข้าไปในร่างกายจนอายุมากแล้วมันจะเกิดการไตนะคะโรคไตเสื่อมนะคะ ในเมื่อเกิดอาการโรคไตมันเริ่มกำเริบเกิดจาก1ตัวบวมละตัวมันจะบวมนะคะ แล้วจะไม่ยุบเลยค่ะ นี่คือเกี่ยวกับโรคไตนะคะ เกิดจากอาหารนะคะ มันจะทำให้คนเรานี้ ไตไปสู่ปัสสาวะนะคะทำให้ร่างกายไปสู่การฟอกไต ถ้าเราไม่อยากฟอกไต อาหารเป็นที่หนึ่งค่ะ อย่าทานสามรสให้เข้มข้นแล้วก็อย่าทานเค็มมากเกินไป ค่ะ สาเหตุที่ยายไตนี้เหรียญฟ้าสอบถามแล้วเพราะว่าชอบทานเค็มค่ะ เลยทำให้เป็นไตระยะที่4ค่ะ หลังจากมาดื่มน้ำสมุนไพร เนี่ยขวดนี้ค่ะ First Me People Face ไม่ถึงขวดแล้วค่ะ คุณยายอาการบวมทั้งตัว ลดลงเรื่อยๆจนกลายเป็นปกติจนถึงทุกวันนี้นะคะเป็นลูกค้าประจำแล้วนะคะดื่มทุกเดือนดื่มทุกวันนะคะคุณยายตอนนี้ชีวิตมีความสุขมากค่ะ